เรียบร้อยครับพร้อมส่งงานขอบคุณมากครับขอให้ลูกค้าค้าขายร่ำรวยเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ วันนี้ วันนี้เราเตรียมส่งงานฮะคันนี้ คันนี้จะเป็น Carry ตัวเก่านะครับ คันนี้ทางร้านก็ทำสี เมื่อก่อนรถมันจะเป็นสีขาวตอนนี้เราก็จัดการเปลี่ยนสีแล้วก็ลูกค้าสั่งให้เราทำสี อ่าไข่ไก่นี่นะครับ เราทำสีล้อให้ด้วย นี่ก็พ่นสีดำหูกระจกก็พ่นสี ทีนี้จะถอดถอดฝาข้างออกแล้วก็ตีชายสเกิร์ตขึ้นมาสวยๆนะครับนี่แผ่นนี้จะเป็นแผ่นเรียบอ่าฝั่งท้าย ฝั่งท้ายก็ถอดฝาท้ายออกนะครับถอดฝาท้ายออกก็ตีจากโครงกระบะ ก็ปั่นเก็บงานสีเรียบร้อยมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้เราจะเจาะกระบะเป็นทางขึ้น เจาะกระบะเพื่อจะเป็นทางขึ้นเป็นประตูเปิดออกตัวนี้ก็เหลือกระบะตัวเดิมไว้นะครับก็จะเป็นประตูบานเปิด แต่ตัวนี้ก็ใส่กระจกก็ติดฟิล์มสีดำคันนี้จะมีแอร์ด้วยนะครับเป็นแอร์ เก้าพัน บี ที ยู อ่าผมจะจับตัวแอร์ไว้ตรงนี้อ่าเอาปลั๊กไฟจ้ำสายให้หน่อยเนี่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 ยสายปลั๊กไฟจ้ำสายให้หน่อยตัวนี้จะมีคอยล์ร้อน คอยล์ร้อนของแอร์ผมจะฝังไว้ตรงนี้ตรงนี้ก็จะมีเป็นพัดลมตัวเป็นพัดลมตัว อ่าระบายอากาศนะครับตัวนี้จะเป็นช่องแอร์ ช่องแอร์ก็จะเปิดขึ้น อ่า ก็จะเปิดขึ้นเลยแบบนี้นะครับก็ดันเกาะ อ่า ก็ดันขึ้นไปเลย เนาะ ตัวนี้คอยล์ร้อน คอยล์ร้อนจะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องลม ระบายอากาศตัวหนึ่งนะครับเป็นช่องลมระบายอากาศตัวหนึ่งน่าจะเปิดจากข้างในสงสัยตอนเราปิดมันหลามันจะล็อกอย่างนี้อ่าจะเปิดเพื่อจะระบายอากาศตัวคอยล์ร้อนนะครับตัวนี้ลมก็จะเข้าไปในตัวเครื่อง อ่าตัวนี้เราทำตะขอให้ นี่เวลาปิดก็โยนลงมาดึงดึงลงมาเลยนะครับนี่เราใส่โช้คอ่าแข็งแรงตัวนี้ลูกค้าบอกว่าต้องการอ่าที่ที่เขาจะขายอ่ะมันเป็นเลนสวนเราจะปิดเราจะเปิดประตู เราจะเปิดประตูฝั่งนี้ไม่ได้เพราะว่ารถเดี๋ยวรถอ่าขนของเดี๋ยวเขาจะเขี่ยวเอานะครับ อ่ะเก็บ ยัดเก็บไม้ก่อนนะ นี่สีรถเราก็ทำการแว็กขัดให้เรียบร้อยนะฮะรอลูกค้ามารับ ตัวบานเปิดตัวนี้ ก็จะเปิดเป็นกร ล็อกซ้ายขวา อ่ะ ก็จะเปิดยก อ่ะพับขึ้นไปเลยนะครับ เปิดขึ้นไปเลยตัวกระจกก็แข็งแรงนะครับไม่ดิ้นไม่หลุดแน่นอนเวลาใช้งานอ่ะเปิดปุ๊บ ตัวเปิดตัวนี้ อ่าก็จะเป็นบานเปิดเราก็จะเว้าจบเป็นทางขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดบานหลังก่อนดีกว่ามา บานหลัง บานท้ายตัวล็อกก็ซ้ายขวา เกาะ อ่า เกาะซ้ายเกาะขวา ก็จะมีมือจับอยู่ตรงนี้อ่า มีมือจับอยู่ตรงนี้ก็โหนขึ้นไปเลยปล่อยตัวนี้ไฟข้างในก็จะมีเป็นดาวไลท์นะครับสองดวงเก้าวัตต์ ตัว บานประตูด้านด้านล่าง ก็จะใส่ก้อนสปริงอยู่ด้านใน ลูกค้าจะปล่อยลงอย่างนี้ก็ได้นะครับจะปล่อยอย่างนี้ก็ได้ หรือจะอยากจะห้อย โซ่อย่างนี้เราก็เตรียมให้หมด อ่าอยากจะห้อย อยากจะห้อยแบบนี้ อยากจะห้อยแบบนี้เราก็มี เราก็เตรียม สลิงไว้ให้หรืออยากจะปลด อยากจะปลดออกเลยก็สลิงมันสามารถปลดออกได้ทั้งสองด้านนะครับ อยากจะปลดก็ ปลดออกมาเลยเก็บสลิง ปลดเลยเก็บสลิงนะครับนี่ แบบนี้ ก็แบบนี้ก็เวลาขายก็ดู เท่อีกแบบหนึ่งอาจะมีเป็น background ติดสติ๊กเกอร์หรือจะวางของ อ่าฝั่งซ้ายฝั่งนี้ฝั่งซ้ายที่ลูกค้าต้องการโชว์ของก็ จะมีเป็นบาร์หนึ่งตัว จะมีเป็นบาร์หนึ่งตัว เราก็ทำสีขาวเพื่อจะให้เป็น match กับตัวโครงและโครงสร้างด้านใน นี่ก็จะเป็นบาร์เป็นบาร์เสริมกว้างก็ประมาณสามสิบเซนนะครับนี่สามารถวางของได้ ตัวนี้ เราจะเพิ่มเติมด้วยกระจกนะฮะเป็นกระจกอ่าบานสไลด์ เป็นกระจกบานสไลด์ซ้ายขวานะตัวนี้สงสัยล็อกไว้อยู่นะครับแล้วก็สามารถแล้วก็เรียกช่างมาช่างที่เขาทำกระจกมาติดตั้งตัวนี้ก็จะมี อ่าเส้นไฟ เส้นไฟหนึ่งดวง เดี๋ยว เดี๋ยวผมลองเปิดขึ้นไปเปิดไฟดูก่อนแป๊บนึง อ่าช่างวันเขาเสียบปลั๊กไว้แล้วนะครับเดี๋ยว จะไปดูไฟก่อน อ่า ตัวไฟ ตัวไฟก็จะมีเป็นไฟเส้นนะครับเพื่อลูกค้าจะติดสติ๊กเกอร์หรือป้ายไฟก็จะมองเห็นอ่าสะท้อนออกมาเห็นอยู่ ด้านในตัวนี้เขาก็จะติดเมนู ชื่อของ ผลิตภัณฑ์และก็ราคาที่ลูกค้าจะขายนะครับ ก็ข้างหลังก็จะเป็นกระจกบานสไลด์เหมือนกันนะครับกระจกบานสไลด์ซ้ายขวานี่ กระจกสไลด์ซ้ายขวา ด้านบน <coughs> มา ด้านบนมาเลยครับมาเลย ด้านบน ด้านบนของคันนี้ ก็จะมีเป็น อ่าตัวติดตั้งกระจกเพื่อลูกค้าจะคุยหรือว่าจะเสิร์ฟตัวนี้จะมีเป็นเคาน์เตอร์อ่าเรามาคุยเรื่องช่องเก็บของ อ่าตัวนี้จะเป็นช่องเก็บของที่ลูกค้าเอาจะเอาโหลพวกโหลผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าจะขายก็สามารถวางข้างบนได้นะครับที่เขาจะมาเทียบโหลแล้วเราก็ทำให้เนี่ยเป็น ช่องเก็บของด้าน อ่าซ้ายกับด้านหลังนะครับก็ match กันเพราะว่าหลังคามันไม่สามารถเลื่อนเคาน์เตอร์ออกไปได้ ตัวนี้จะมีเป็นปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำนี่จะเป็นปั๊มออโต้นะครับผมก็จะฝังไว้บนหัวรถเพราะว่าพื้นที่ของลูกค้ามันแคบนะครับเราจะฝังไว้บนหัวรถแล้วก็เดินสายก็เลาะออกมา มาอยู่ตรง มาอยู่ตรงปั๊มตรงนี้ นี่ ปั๊มน้ำก็อยู่ตรงนี้ เบรกเกอร์น้ำจะอยู่ข้างในนิดนึงอ่านี่นี่คือปั๊มทำงานนะครับ นี่ นี่ปั๊ม ปั๊มทำงานละนี่น้ำก็จะไหล อยู่ประมาณนี้เพราะว่าน้ำมันจะค่อนข้างจะอ่อน น้ำมันอยู่ใต้ถัง ต้องค่อยๆเปิดเดี๋ยวมันก็แรงนะครับ อืมโอเคตัวนี้จะมีแอร์เป็นแอร์ของ อ่าเซ็นทรัลแอร์นะครับเป็น เก้าพัน บี ที ยู ก็จะ รีโมทแอร์ก็จะอยู่ตรงนี้อ่าจะเปิดให้ดู นะครับนี่ ตัวถังน้ำแข็งที่ลูกค้าจะขายเขาบอกว่ามันไม่มีที่เก็บเพราะว่าต้องการแบบตักง่ายๆแล้วก็มาคุยกันบอกว่าจะต้องติดตั้งยึดไว้ตรงนี้ ตัวถังน้ำดีถังน้ำเสีย จะอยู่ด้านใน จะอยู่ด้านในนี่ถังน้ำดีสามารถยกออกมาได้แต่ถังน้ำดีนี่ไม่สามารถยกเราก็ทำเป็นเกลียวตัว เป็นเกลียวน็อตที่ ที่สามารถปลดออกมาได้นะครับตัวนี้ตัวเคาน์เตอร์ลูกค้าต้องการแบบให้มันเป็นคางหมูเพื่อจะเดินเข้าไปข้างในเพื่อจะรับกับตัว พื้นที่นะครับตัวนี้ลูกค้าก็เอาตู้เย็นมาให้เราติดตั้งนะครับ นี่ ลูกค้าก็เอาตู้เย็นมาให้เราติดตั้ง การติดตั้งก็คือเราจะทำเป็น ฐาน แล้วก็ยึดน็อต ฐานแล้วก็ยึดน็อตนะครับตัวนี้มันสามารถเปิดออกได้แล้วก็ทำฐานยึดน็อตแล้วก็ทำเป็นเหล็กรัดเวลาลูกค้าวิ่งรถมันจะได้ไม่ เคลื่อนของตู้เย็นนะครับก็สามารถขยับ อ่า ก็จะมีบาร์เล็กๆอยู่ตรงนี้หนึ่งตัว อ่าหนึ่งตัวเพื่อสามารถวางของที่ขายเสร็จแล้วอ่า ถ้วยชามล้างจาน ก็สามารถเอามาวางได้นะครับรอแห้งอืมก็ ด้านในเคาน์เตอร์ ด้านในเคาน์เตอร์ตัวนี้ก็จะเราจะแบ่งเป็นสองชั้นนะครับจะแบ่งเป็นสองชั้นก็รองไม้แต่เคาน์เตอร์ที่สามารถยกลงได้นะครับเราไม่ได้ยึดเผื่อลูกค้าอยากจะปรับเปลี่ยนมุมของตัวที่อยู่ก็สามารถปรับได้เลย นะเป็นบานเลื่อนซ้ายขวาอ่า โอเค กระจกสไลด์ก็มีตัวล็อกนะครับนี่ มีตัวล็อกอ่าล็อกแน่นหนา เวลารถวิ่งก็ไม่โยกนะครับ นี่เพราะช่างเน้นช่างเขาบอกว่าให้เอาชิดๆหน่อยเพราะว่ารถมันมีแรงกระแทกมันจะได้ไม่ อ่าดิ้นมันได้ไม่ตกรางก็เรียบร้อยครับพร้อมส่งงานขอบคุณมากครับขอให้ลูกค้าค้าขายร่ำรวยเฮงๆรวยๆครับ